มิสเตอร์ทีน
สวัสดีค่ะขอขอขอแนะนำนักร้องมิสเตอร์
เทยค่ะ มิสเตอร์ค่ะเทยค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสนุกไปด้วยกันนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด
พอดีฉันชอบร้อง
ความสามารถพิเศษนะคะชอบร้องคาราโอเกะค่ะ ไปค่ะไม่หยุดค่ะมาหน้าค่ะ ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ พร้อมกันค่ะ ก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าให้ไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ไม่มีรับลมคมในทำไมจึงไปไม่ลาสักคำ